ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอยู่ผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka นะครับก่อนเลยฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยอ่า ก็วันนี้ครับว่างจากงานละครอีกแล้วอ่าก็มาอยู่กับรถตู้สายชิวนะครับ ISUZU Buddy นะตอนนี้แบบรถรกมากเลยผมมาเอาที่นอนไปซักมาอืมหลังจากไม่ได้ซักมานานนะเนาะ ก็วันนี้ก็หาที่แคมปิ้งกันอีกเช่นเคยนะอืมแต่ว่าก็อยู่ในอ่าจังหวัดของเรานี่แหละเราอยู่จังหวัดฉะเชิงเทราเนาะก็อ่า มีนัดนะครับกับเดอะแก๊งนะอืม ว่าจะอ่าไปดิงดังกันสักหน่อยเนาะวันเกิดเพื่อนนะครับแล้วก็จะถือโอกาสเข้าไปนอนในสวนของเขาได้เลยนะอืมในสวนก็จะเป็นอ่า เลี้ยงปลาไว้ปลูกผักปลูกสวนไว้อะไรประมาณนี้แหละอืมโอเคก็เดี๋ยวพาพี่ๆไปดูบรรยากาศเนาะอืมในสวนก็ จะไม่มีไฟหรอกแต่ว่าติดกับบ้านเออประมาณนี้แต่เราก็อ่ามีโซลาร์เซลล์อยู่แล้วนะอืมโอเคประมาณนี้เดี๋ยวไปกัน
Wow.
ก็สำหรับวันนี้นะครับก็มาอยู่แถวๆบ้านเนาะก็ไม่ไกลจากบ้านผมนะครับที่ที่เราจะไปนอนกันวันนี้ อ่าจังหวัดของผมนะครับก็จะมีวัดนะครับสวยๆเยอะเลยวัดหลวงพ่อโสธรเนาะวัดสมานอ่าใกล้ๆกับตรงนี้เลยนะที่ผมกำลังจะไปเนาะ ก็ส่วนมากจะเป็นวัดเป็นคาเฟ่เป็นตลาดเก่าๆนะครับลองมาเที่ยวกันดูได้นะเพื่อนๆนะ
Okay.
นี่ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะเพื่อนๆนะก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านของผมหรอกประมาณสามสิบกิโลสี่สิบโลประมาณนี้เนาะ ก็ ถ้าอธิบายให้เข้าใจก็อยู่ใกล้วัดสมานนะตรงเนี้ยอืมแล้วดูทางเข้า แหม บรรยากาศยังได้นะ มีงูป่ะไม่รู้ ต้องมีบ้างแล้ววะ อืมอันนี้เป็น ไร่อ้อยเนาะ เอออันนี้น่าจะเป็นมะพร้าว อืมก็ เป็นสวนแบบ บ้านๆนะของชาวบ้านเขานะอืมนี่คือบ้านเพื่อนผมนะเดี๋ยวเราจะจอดนอนแถวนี้แหละ เดี๋ยวค่อยไปหาที่นอนนะเออ โอเคประมาณนี้
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
มาถึงก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเพื่อนๆนะ ก็หาที่จอดกันก่อนเลยนะครับ ผมก็มาก่อนนะคันแรกๆเลยก็มาก่อนได้ก่อนนะครับ เราก็จะเป็นรถนอนคันเดียวนะครับก็จอดใกล้ๆต้นไม้น่าจะดีนะกลัวแดดมันจะออกเนาะ จะช่วยอ่ะบังแดดบังฝนได้นะครับ ก็นอนใกล้ กล้วยตานีไปเลยนะครับสำหรับคืนนี้นะ ก็ซื้อมาเพื่อการนี้เลยครับสำหรับรถตู้คันนี้นะ ราคาไม่แพงครับ หลักหมื่นเท่านั้นนะ ก็ค่ำไหนนอนนั่นนะเพื่อนๆนะ ก็ซื้อมาเป็นรถแคมปิ้งเนาะหรือว่าใครจะเอาไปขายของไปตกปงตกปลาได้หมดเลย อืม มันเป็นแบบรถอเนกประสงค์นะเพื่อนๆนะราคาไม่แพงอ่ะ เราไม่ต้องไปเสียเงินสองสามแสน ซื้ออ่าคันใหม่ๆอืม เพราะว่าเครื่องรุ่นเก่าเนี่ยโคตรทน ซ่อมง่ายด้วย พวกดีเซลอ่า ฝาแดงฝาทองเนาะเออเครื่อง ที เอฟ อาร์ อึดมากมันเป็นอ่าเทคโนโลยีเก่านะ แต่ว่าเป็น เทคโนโลยีที่แจ้งเกิดแล้วก็ขึ้นชื่อนะครับ ขึ้นชื่อมากเลยพวกอ่าเครื่อง ที เอฟ อาร์ ฝาทองอ่าหรือว่าจะเป็นดีเซลของนิสสันฝาแดง โอ้ใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองพี่ๆรถโคตรรกเลย ไปซักผ้ามานะครับ เอาผ้าเพื่อซักมา วันนี้ก็อ่าพามาเที่ยวนะครับ บ้านเพื่อนเนาะแล้วก็อัปเดตให้เพื่อนดูนะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ออกไปแคมปิ้งเลย เดี๋ยวจะไปวันที่ยี่สิบสามนี้ครับ มีรวมกลุ่มนะครับรถตู้เนาะในจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็ไปกันห้าคันนะ เดี๋ยวรอติดตามชมได้เลยนะครับ มีรถใหม่ๆมาเยอะเลย วันนี้ก็เหมือนแบบรวมญาติพี่น้องนะครับ มานั่งดิ้งดังกันหน่อยนะวันเกิดเพื่อนผมนะนี่ อันนี้คือคุณอานะครับ หล่อสุดในนาดีนะครับวันนี้นะ อ่า บ้านก็อยู่อ่ะติด อ่าบ่อปลาแบบนี้เลย ในบ่อเขาก็เลี้ยงปลาเยอะนะปลานิลอ่าปลาทับทิมนะปลาดุกนะครับ อืมคล้ายๆแบบเป็นบ้านสวนนะ นี่ น้องคนนี้ก็อ่าเป็นไตเรือนะครับ อยู่ในเขื่อนนฤบดินทร์นะครับใครอ่า อยากจะไปเที่ยวนะน้องพาไปอ่าตกปงตกปลาได้นะครับในโซนปราจีนบุรีเนาะ อ่า เผื่อใครสสนใจนะครับอ่าติดต่อเข้ามาได้นะพี่ๆอืม บรรยากาศถือว่าดีเลยไม่ร้อนจนเกินไปด้วยนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ ชุดคาราโอเกะพร้อมนะครับคืนนี้นะอืมก็เดี๋ยวจะปาร์ตี้เล็กนะครับอืม แป๊บเดียวนะครับน้องก็อ่าไปยิงปลามาให้เรียบร้อยแล้วนะเราก็จะทำการย่างเอาไว้ทำกับข้าวกันเนาะ โอเคประมาณนี้
Okay.
พอตกดึกนะครับก็ มีกิจกรรมเนาะร้องคาราโอเกะกันนะครับแล้วก็ดื่มน้ำละมุดกันนิดหน่อยนะพี่ๆแล้วภาพผมก็ตัดไปตลอดกาลเลยนะครับอืม ก็รับไปเลยทีเดียว
ก็สวัสดีตอนเช้าทุกคนครับเออ วันนี้ก็ เมื่อคืนโคตรเมาเลยเพื่อน เนี่ยผมก็นอนตรงนี้นะนี่จอดรถนอน ในสวนของเขาเลยนะเออ บรรยากาศดีเย็นๆเลยประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกองศา เออ นี่อันนี้ก็มีรถเก่าอีกคันนะอันนี้อ่ะ มิซูแลนเซอร์ ตัวแรกๆเนาะตัวนี้ก็เออ เจ็ดแปดหมื่นบาทตอนซื้อมานะพี่ซื้อมา
โอ้เมื่อวานก็ถ่ายไม่ถ่ายไม่ถ่ายคลิปมาให้ดูเยอะนะโอ้ไม่ไหวเมา อันนี้ข้างหน้าก็เริ่มร่อนแล้ว ก็เป็นรถที่ใช้ดีอีกหนึ่งรุ่นเออประมาณนี้ ถือว่า คุ้มค่านะเออ แบบ เสียเสียเงินได้แบบฉลาดอ่ะเออเราไม่ต้องไปซื้อรถที่อ่ามันแพงอะไรเนาะมันใช้ได้เหมือนกันนะพี่พี่ เจ็ดเป็นหมื่นก็ใช้ได้แล้ว แล้วอ่าในราคาแบบเจ็ดเป็นหมื่นอ่ะโอ้โห รถมันแบบมีหลายตัวมากเนาะอืม ขอให้เครื่องดีอย่างเดียวพอเออเดี๋ยวจะพาไป survey แม่รอบสวนเลย มีปลาให้ตกด้วยมีน้ำให้เล่นเออ เนี่ยเป็นโอ้โห สวนของเขาเนาะอันนี้สวนมะพร้าวอืม มีบ่อปลา มี อะไรให้นี่หมดเลยเมื่อคืนนอนเย็นมากเลยอะ แต่เมื่อคืนเราจะแห้งไม่หน่อยนะพี่ๆนะอืมอันนี้คือ รถของผมเองแหม ก็ เราอะสายนอนบนรถอยู่แล้วนะเออจะไม่ค่อยนอนบนบ้านเท่าไหร่หรอก อันนี้คุณแฟนก็นอนอยู่ แล้วก็มีพัดลมนะผมว่าติดพัดลมสองตัวสามตัวเออ มีแบตเตอรี่ ไอโซลาร์เซลล์อ่าใครสนใจก็ ไปสั่งซื้อได้นะไอชุดนี้ก็อ่าสองพันสามพันกว่าบาทประมาณนี้ ก็ไปไหนก็สามารถใช้ไฟได้อืม โอเค ก็ถือว่าคุ้มค่านะผมว่า นอนไม่ต้องใช้อะไรเลยไม่ต้องใช้ไฟไม่ต้องใช้อะไรเลยนอนแบบไอ้นี่เลย เพราะเรามีอ่าแบตโซลาร์เซลล์เนาะ สะดวก เนี่ยโอ้โหดูแม่งโคตรลอบเลย อยู่กับผีตานีเมื่อคืนนี้โอ้โห กล้วยตานีก็กล้วยก็ไอ้นี่เลย อยู่ข้างรถผมเลยแหม ไม่ธรรมดา อันนี้รถ รถ รถอานะรถเพื่อนอันนี้เป็นวีโก้ สี่ประตูตัวแรกๆเลย ไม่รู้ปีอะไรแต่แรกไม่เท่าไหร่หรอกอืม แต่ว่าน่าถือว่าน่าเล่นนะอืม ราคาไม่แพง มือสอง สามแสนสี่แสนห้าแสนเต็มไปหมดเลย หน้าหน้าช้อนพูดถึงนะถ้าเราจะเล่นดูล้อลงมาแบบสวยๆเลย โอเค อันนี้ก็ จะเป็นแบบคล้ายๆแบบบ้านสวนเนาะอันนี้ก็ทำแบบ บ้านสวน หลังนี้ก็สี่ห้าแสนอืมเพิ่งปลูกนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆ survey ดู นี่แล้วมีบ่อปลานะ เต็มเลย ปลาขึ้นมาแบบเต็มเลยนะดู ก็พูดพูดถึงก็ดีนะออกแนวแบบบ้านสวนเนาะแล้วเราก็ สามารถปลูกต้นไม้อะไรได้เต็มไปหมดเลยสำหรับที่ตรงนี้
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ก็ได้เวลานะครับกลับบ้านกันแล้วนะเพื่อนๆ ก็คลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ มาถ่ายคลิปอัปเดตเนาะให้หายคิดถึงกันนะครับสำหรับรถตู้สายชิวนะครับ ISUZU Buddy เนาะนี่ ไปทุกที่ที่มีทางนะครับ ไม่เคยงอแงนะครับสำหรับคันนี้ไปไหนไปกัน ก็โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็อ่ากลับมาอยู่บ้านแล้วเนาะก็ ไม่ค่อยถ่ายอะไรให้ดูเลย <laughs> ไปนอนแคมปิ้งที่บ้านเพื่อนมาเนาะอืมเมาน็อกเมาแฮงไม่หมดนะครับ ก็เดี๋ยว อ่าประมาณที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เนาะเดี๋ยวจะมีอ่า meeting เล็กๆนะครับของ รถตู้ ISUZU Buddy นะเออก็เดี๋ยวจะไปเที่ยวที่อ่าจังหวัดชลบุรีอ่าแล้วเดี๋ยวจะ อัปเดตเต็มๆให้ดูอีกสักทีนะครับอืมอันนี้ก็มาถ่ายให้หายคิดถึงเนาะ เพราะว่าไม่ไม่ออกไปไหนเลยเพิ่งจะออกไปนะครับสำหรับเดือนนี้อืม ก็ฝากอุปกรณ์แคมปิ้งไว้ด้วยนะเพื่อนๆใครที่อ่า หาอุปกรณ์แคมปิ้งอยู่ไม่ว่าจะเป็นอ่าพวกโซลาร์เซลล์อ่าหรือว่าจะเป็นแอร์เคลื่อนที่นะตัวนี้อ่าของ Hisense นะครับ อ่า ใช้งานดีมากๆผมใช้มาประมาณหนึ่งปีละ แล้วก็มีอุปกรณ์จำเป็นอ่าเยอะแยะมากมายนะทีวงทีวีนะครับเดี๋ยวลองดูในคอมเมนต์ได้เลยนะหรือว่าเดี๋ยวผมจะแปะตะกร้าอ่าไว้ใน อ่าของ YouTube เนาะไปดูกันได้นะครับอันนี้ก็เป็นแบตโซลาร์เซลล์อ่า แบตเจลอ่าพร้อมกับ charger charger กับแผงก็ประมาณ สองพัน บาทเออประมาณนี้แล้วแบตก็อยู่ที่เพื่อนๆจะใช้แล้วกันอ่าลำโพงก็มีนะลำโพงบลูทูธ โอเคอันนี้ก็เป็น power box ไง เป็นกล่องสำรองแบตเหมือนกัน โอเคประมาณนี้ก็อ่า มาถ่ายให้หายคิดถึงนะครับ ก็เดี๋ยวอ่าประมาณยี่สิบสามเนี่ยเดี๋ยวจะออกไปเที่ยวที่ชลบุรีกันอืมไปกันประมาณห้าคัน อ่าแล้วเดี๋ยวก็ จะรีวิวรถให้เพื่อนๆดูด้วยมีรถใหม่ๆมาหลายคันเลยนะอืมประมาณนี้ โอเคประมาณนี้นะก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็อ่าเป็นคลิปสั้นๆเนาะมาถ่ายให้หายคิดถึงกันเออคลิปนี้อ่ะเป็นประโยชน์ใครนะก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยอ่าก็ สะดวกสบายสุดครับค่ำไหนนอนนั่นเนาะเรามีรถตู้อ่าใส่ชื่อแบบนี้นะใครที่หาอยู่ก็ มีมาเรื่อยๆนะครับ ก็ราคาไม่แพงด้วยสำหรับอ่ารถตู้ เจนสามสิบปีสี่สิบปีแบบนี้เนาะอืมแล้วเครื่องก็การันตีเลยว่าอึดถึกทนแน่นอน โอเคประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะครับ โอเค